เรามาลองอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ไซส์เล็กประมาณ3เซนถึง 3.5 เซนปากตัดนะครับ สีออกชมพูเหลืองๆหน่อย ผู้หางสีส้มๆ ปลาช่อนน่าจะชอบนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ ได้ตัวมาแล้วครับ สำหรับเหยื่อแจ็คปากตัด สีชมพูเหลืองๆนิดหน่อย ปลาช่อนไซส์เล็กนะครับแต่ว่าก็เต็มปากเต็มคำรู้สึกว่า ถึงปลาช่อนจะไซส์เล็กแต่ก็กัดได้เต็มปากเต็มคำดีนะครับว่าดีไซน์ออกมาได้ ค่อนข้างเหมาะกับปลาช่อน ไซส์ทั่วไปของบ้านเรานะครับ